เราก็ต้อนรับคู่รักอย่างเป็นทางการนะคะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่กระแสมาแรงมากๆเลย สวัสดีก็ต้อนรับเข้าสู่การครบรอบ แปด ปีกับดีเซ่ของเราด้วยนะคะ คุณแก้มบุ๋มวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คนเยอะค่ะเยอะ
คนเยอะ คนเยอะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเชิญนั่งก่อนเลยนะคะ วันนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะแบบเคยเจอคุณแก้มบุ๋มผ่านไลฟ์แต่ว่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่เราได้มานั่งแบบ exclusive แบบนี้ แน่นอนว่าวันนี้มีความตื่นเต้นสองเท่า เพราะว่านอกจากคุณแก้มบุ๋มแล้ว มีคุณพี่พีทด้วย ซึ่งพี่พีทไม่ควรมีคนเดียว อันนี้คุณแก้มบุ๋มว่ายังไงคะ
ไม่ตอนนี้หนูว่าพี่พีตื่นเต้น แล้วหนูว่าพี่พีตกไฟพี่พีขยับไปนิดนึง
น่ารักมาก
อ่า
อ้าว
อ่า
วันนี้เนี่ยเห็นคุณแก้มบุ๋มมาเป็นพรีเซนเตอร์ของทางดีเซ่ซึ่งแน่นอนปีนี้เราเข้าสู่ปีที่ แปด กันแล้ว คุณแก้มบุ๋มเป็นพรีเซนเตอร์ของดีเซ่มากี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่แรกเลยค่ะ ตั้งแต่ปีที่หนึ่งค่ะ จนตอนนี้เข้าสู่ปีที่แปดก็คือยังอยู่กับดีเซ่แบบยาวๆ
อืม อืม ยังอยู่กันยาวๆเลย แต่แบบก่อนที่จะเข้าสู่ในช่วงของการพูดคุย product อยากให้แนะนำตัวนิดนึงละกัน เพราะว่าวันนี้เห็นแบบคุณพี่พีทเขาเก่งๆนะคะ วันนี้วันนี้คุณพี่พีทเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นคือตั้งแต่ออกอีเวนต์กับน้องเขามาเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่มีครั้งไหนที่ไม่ตื่นเต้นเลยนะจริงๆครับก็ยังตื่นเต้นอยู่
โอ้โห
ไม่งั้นร้องเพลงไหมคะจะได้ลดการตื่นเต้น
ได้นะคะ เรามีเวลาให้คุณพี่พีทร้องเพลงได้
ครั้งหน้าดีกว่าครับครั้งหน้าดีกว่าครับ
อ๋อข้างหน้าได้ได้ได้สัญญาแล้วนะทุกคน capture ไว้นะ พี่พีทเขาสัญญาว่าอีเวนต์หน้าถ้าเจอเขาเขาจะร้องเพลงนะคะ <laughs> อ่าโอเค เดี๋ยวให้แนะนำตัวนิดนึงละกันค่ะเผื่อว่าใครที่ผ่านไปผ่านมายังแบบยังไม่รู้จักนะคะ อยากให้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ก็ผมพีทกันตพรนะครับ วันนี้จริงๆก็มาเป็นเหมือนผู้ติดตามน้องแก้มบุ๋มแล้วกันครับ
อืมก็เรียกว่าเป็นแบบอีกหนึ่งไฮไลท์ของวันนี้ที่มาสร้างสีสันในช่วงนี้ค่ะ ขออนุญาตให้คุณแก้มบุ๋มแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ แก้มบุ๋มปิยดานะคะ ก็เป็นผู้ติดตามคุณพีชกันตพรอีกทีนึงค่ะ
ก็คือติดตามกันและกันนะคะ วันนี้ก็ติดตามกันและกันมาที่นี่เนี่ยเป็นครบรอบ แปด ปีของเราอยากถามว่าคุณแก้มบุ๋มอยู่กับเรามา สอง ปีในไลน์ของพรีเซนเตอร์อะไรคะ
อยู่มาแปดปีค่ะ
แปดปีขอไว้แปดปี อุ้ยตายแล้วสองบวกหกปีนะคะ
หายไปหลายปี
วันนี้เนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ในไลน์ของอะไรคะ
ของตัวแป้งค่ะ
ตัวแป้ง
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวของรองพื้นค่ะ ตัวรองพื้นของดีเซ่
อืม คือต้องบอกว่าแป้งแล้วก็ตัวรองพื้นเนี่ยดังมากๆเลยนะ แบบเขา go viral จริงๆ
ใช่ค่ะ ก็คือเริ่มต้นมาตั้งแต่แบบแรกๆเลยก็คือแป้งตลับม่วงอันนี้ก็คือจะจะบอกว่าตั้งแต่มีขนาดเดียวก็คือขนาดใหญ่
ค่ะ คุณผู้ติดตามวันนี้เขาก็ช่วยถือ
โอเคครับโอเคครับ
ใช่ค่ะก็คือตั้งแต่ขนาดใหญ่จน
present ด้วย ค่ะ
เขาผลิตขนาดเล็กออกมา ก็คืออยู่กันมายาวมากๆ
ค่ะ
จากที่ตอนแรกยังไม่มีแบบว่าลายอื่นเลย นอกจากตัวของแป้ง จนตอนนี้ก็คือออกมาเป็นสิบสิบตัวของดีเซ่
ค่ะ ก็เรียกว่าแบบเติบโตมาพร้อมกับแบรนด์ของเราเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห วันนี้ก็คือมีสองขนาดแล้วใช่ไหมคะคุณแก้มบุ๋มยังไงบ้างสำหรับตัวนี้เนี่ยมีข้อดียังไงคะสำหรับในในแป้งแก้มบุ๋มกับ
ใช่ ใช่ค่ะ
cushion แก้มบุ๋มเนี่ย
จริงๆแล้วว่าตัวแป้งก็คือหลายคนก็คือรู้อยู่แล้วว่าตัวแป้งของเขาว่าเนื้อค่อนข้างที่จะปกปิดได้ดีแล้วก็มีความบางเบาจริงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของเขาเนี่ยจะมีนวัตกรรม
ค่ะ
Color Control ก็คือจะทำให้เวลาที่เราทาไปปุ๊บเนี่ยเขาจะกลืนไปกับผิวของเราเลย แต่ว่ายังให้รู้สึกมีความฉ่ำอยู่กันน้ำ กันเหงื่อด้วยสำหรับตัวของแป้งดีเซ่ค่ะ
ค่ะ
จริงๆอ่ะส่วนตัวถ้าถามจริงๆอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบทาแป้งนะ
ค่ะ
แต่พอเจอแป้งดีเซ่แล้วทุกอย่างมันเปลี่ยนเปลี่ยนความคิดทั้งหมดที่มีอยู่
อ๋อ
แปดปีแล้วที่ไม่เคยเปลี่ยนไปใช้แป้งตัวอื่นเลยนอกจากแป้งดีเซ่เท่านั้น
ค่ะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็น product ที่ถ้าให้เลือกสักหนึ่งชิ้นเนี่ยจะต้องเป็นตัวนี้เลยเหรอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือไม่เคยต้องซื้อแป้งยี่ห้ออะไรอื่นเลยนอกจากแป้งดีเซ่ใช้เองแล้วก็บอกคนต่อๆไปว่าแบบเออเราใช้จริงๆนะแล้วทุกคนก็เห็นในไลฟ์อยู่ตลอดว่าเราใช้ตัวแป้งนี้จริงๆ
อืม ก็นี่แหละค่ะ วันนี้ก็อย่างที่บอกว่ามีสองขนาดเลย แล้วอย่างพี่พีทอย่างเงี้ยเคยแบบได้ลองใช้บ้างไหมคะ ตัวแป้งตัวนี้
จริงๆก็คือตั้งแต่เริ่มรับงานนะครับเริ่มรับงานไม่ว่างานไลฟ์หรืองานออกอีเวนต์เนี่ยก็เริ่มมาใช้ช่วงสองปีหลังก็คือใช้ตามเขานี่แหละครับคือต้องบอกอย่างนี้ว่าแป้งตัวเนี้ยเอ่อเขาเป็นพรีเซนเตอร์มาก่อนที่จะรู้จักผมอีกอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือคือวันแรกที่ที่รู้จักเขาเนี่ย ผมจำได้เลยว่าผมไม่มั่นใจว่าคุณเหมียวคุณเมย์หรือคุณเบลเนี่ยจำได้หรือเปล่าว่าเขาเคยประชุมกันครับเหมือนกับประชุมเรื่องพรีเซนเตอร์นี่แหละเป็นการคบกันวันที่สามของเราแล้วเป็นการกินข้าวครั้งที่สามนะครับแล้วเราไปเจอกันทั้งทีมคือผมว่ามันก็เป็นความประทับใจแบบหนึ่งว่า
ค่ะ ค่ะ
โอเคเขาอยู่กับแบรนด์นี้มายาว
ใช้คำว่าประทับใจ
เราประทับใจครับ
เขิน เขินเขาอะเขินแบบเออความคลั่งรักอะนะคะจำได้แม่นมากๆเลยอะแล้วอย่างแบบคุณพี่พีทเนี่ยมาร่วมงานกับดีเซ่รู้สึกยังไงบ้างคะ
คือจริงๆก็อย่างที่บอกว่าเห็นมาตั้งแต่วันแรกแหละที่รู้จักกันแต่ว่ามาร่วมงานจริงๆเนี่ยก็ช่วงปลายปีที่แล้วใน
ค่ะ
part ของการไลฟ์ ก็ก็รู้สึกดีใจนะครับรู้สึกดีใจแล้วก็ไปที่ไหนก็ตามเนี่ยทุกคนจะพูดว่าแป้งแก้มบุ๋มแป้งแก้มบุ๋มก็ผมคิดว่าจริงๆเนื่องจากของเขามีคุณภาพแล้วน้องเนี่ยก็เป็นพรีเซนเตอร์มาอย่างยาวนานนะวันนี้ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของดีเซ่แล้วกันครับ
ค่ะ ค่ะ โอ
อีกสอง้ปีก็สิบปีแล้วนะคะ
โอ้โหไวมากนะคะไวมากจริงๆ
มันไวมาก
ไวมากเลยอ่ะแล้วอย่างสมมติว่าคุณแก้มบุ๋มเนี่ยเลือกแป้งแก้มบุ๋มแหละ แล้วอย่างคุณพี่พีทเนี่ย ถ้าให้เลือกสักหนึ่งชิ้นผลิตภัณฑ์ของดีเซ่เนี่ย ให้เลือกเป็นอะไรดีคะ
ก็จริงๆอะครับตัวที่ใช้จริงๆเลยคือแป้งเพราะว่าผมว่ารู้สึกว่าแป้งเขาเนี่ยพอเริ่มใช้อ่ะคือมันคุมความมันได้ดีแล้วคือจริงๆภาษาผู้ชายคือมันไม่วอกนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่วอกใช่ไหมเพราะว่าผิวผู้ชายมันค่อนข้างจะเข้มกว่า
อันนี้ภาษาผู้ชายจริงๆใช่ไหมพี่พีท
ผมว่าภาษาผู้ชายแล้วกันครับ
ภาษาผู้ชายมันไม่
มันไม่วอกดูเป็นภาษาของผู้หญิง
แล้ว โอเคโอเคได้ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่รู้สึกชอบคือตัว
อะ
cleansing ของเขาครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะผมมีความรู้สึกว่าประสบการณ์อ่ะเวลาใช้
ค่ะ อืม
cleansing หลังจากที่ที่เหมือนกับมีการแต่งหน้าอะไรก็ตามอ่ะส่วนใหญ่มันจะมันจะขมอ่ะเวลามันเข้าปากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของทางดีเซ่
อันนี้คือทานไปด้วยเหรอคะตอนที่เช็ด
จริงจริงคือผมอ่ะคิดว่า